The Sims 4 สุดยอดเกมจำลองชีวิตสุดสมจริง กับ concept ที่ให้ผู้เล่นได้สามารถใช้ชีวิตได้โลดโผนโพนทะยานตามใจต้องการ แต่มันจะดีแค่ไหนหากทุกการตัดสินใจที่อาจส่งผลถึงชีวิต เป็นเพียงแค่หนึ่งในตัวเลือกเล็กๆของเกม simulator เกมนี้ และในวันนี้ผมในฐานะของสมถุยลุยแดกผู้มาพร้อมความร้อนแรงในการท้าชิงการเป็นเจ้าลัทธิ Passive Income และเพื่อให้ข้าได้พร้อมสำหรับการท้าชิงการเป็นเจ้าลัทธิในศึกสุดท้ายข้าจำเป็นจะต้องมีขุมกำลังและทรัพยากร โดยข้ามีเวลาเพียงแค่7วันในการตามหาทุกสิ่งที่จำเป็นก่อนที่ศึกสุดท้ายจะเริ่มขึ้น เส้นทางการผจญภัยจะเป็นอย่างเฮ้ยพูดอะไรเยอะแยะดูเลยดีกว่า หน้าตาดีอย่างฉันนี่ก็ต้องอยู่ในบ้านแถวเดระยาไม่ได้เล่นนานลืมหมดแล้วอันนั้นนะผมล้อเล่นนะครับ ช่างหัวเรื่องที่ผมลืมหรือไม่ลืมเถอะเอาเป็นว่าผมเลือกพื้นที่แถวนี้มีสาเหตุมาจากเรามีเวลาเพียงแค่7วันในการสร้างขุมกำลังชาวสีแดง ผมก็เลยเลือกพื้นที่นี้ที่ผมสามารถหาพลพรรคได้ง่าย อย่างพื้นที่แถวหัวมุมถนนที่มีการสัญจรไปมาตลอดเวลา และก็เพราะว่าพื้นที่มันติดถนนเนี่ยแหละครับ จึงทำให้ทั้งมลพิษควันกลิ่นเสียงเนี่ยมาแบบจัดหนักจัดเต็มกันเลยทีเดียว และก็ด้วยเหตุผลทั้งหมดที่ผมได้ว่ามาทำให้เราน่าจะหาวัตถุดิบสำหรับลัทธิหัวร้อนได้ไม่ยากเลย วิเคราะห์พื้นที่ได้เฉียบขาดมากเลย ไม่มีคำไหนเหมาะไปกว่าคำว่าบรรเจิดเลิศเลอ และก็ไม่ช้าไม่เร็วนะครับเรดาร์เรแดงของผมก็ได้เริ่มทำงาน ผมเห็นอะไรแดงๆ ผมก็เลยเดินเข้าไปแนะนำตัว เพื่ออนาคตในการสร้างขุมกำลังพลังสีแดง แนะนำตัวอย่างหยาบคายไอ้ไอ้ไอ้แย่แย่แย่ ไงไอ้กลวก ถ้าเป็นวิ่งตอนเช้าเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน นี่แน่ เก่งนักเหรอยะ ไอ้เชี่ยนี่ อันนี้มึงลุมกูละและสาเหตุที่ผมต้องทำแบบนี้ก็เพราะผมต้องการคัดคนในการเข้าลัทธิของเราอ๋อแล้วก็จริงด้วยนะครับผมยังไม่ได้แนะนำลัทธิของเราเลยบำบัดด้วยกำปั้นกฎข้อที่1คือห้ามพูดถึงบำบัดด้วยกำปั้นส่วนข้อที่2คือใครไม่พอใจกฎข้อแรกต้องตัดสินด้วยกำปั้นนี่ก็รู้แล้วว่าลัทธิฉันขายดีแน่นอนแล้วก็ด้วยสายตามองกันไกลอันเฉียบแหลมของผมจากทำเลที่ตั้งแล้วก็มลพิษของพื้นที่นี้เนี่ยก็ทำให้ผมได้ลูกข่ายรุ่นก่อตั้งมาอย่างไม่ยากเย็นนักนี่ไอ้ลุงอยากเข้าไปล่ะบำบัดด้วยกำปั้นใครเข้านะแบบว่าสนุกแน่นอนเลยเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวเอ้ยเจ๋ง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  เชิญง่ายจังเลยตอนแรกนึกว่าจะไม่มีใครเข้าไอ้ชมรมติ๊งต๊องแบบนี้แล้วเชียว เฮ้ยเฮ้ยต่อยกันแบบบลูทูธ แกเก่งมากไม่ทำให้ฉันผิดหวังเลยจริงๆอ่ะ เฮ้ยคนนี้คุณได้ข่าวว่าเป็น กูหลับเฉยเฮ้ย อะไรวะ เฮ้ยอยู่ดีๆก็หายผมตื่นขึ้นหลังจากสลบไปเพราะความอ่อนล้าที่รุนแรงถึงขั้นเห็นภาพหลอนชายชุดแดงมาตามหลอกหลอนกันถึงที่ แล้วก็เพื่อที่จะเอาชนะมันนะครับผมรีบตรงไปที่พื้นที่เกิดเหตุในทันทีนะครับไม่ใช่เพื่อหาเบาะแสหรืออะไรผมไปหาข้าวกินฟรี หิวแบบนี้ก็ต้องคุยกับเด็กส่งพิซซ่าเอาพิซซ่ามาให้ฉันกินฟรีๆสิ
เฮ้ยฟรีบ้าอะไรของซื้อของขาย
ฉันหิวนะเห็นไหม แดกจะบอกว่าให้ไปหาแดกเอาเองเถียงกันตั้งนานสุดท้ายก็คงต้องหารับประแดกกันเอาเองอะครับอุ้ยไหนดูซิมีอะไรกินบ้างเอ่ยไหนดูซิมีอะไรกินอู้ผลไม้แปลกๆผลไม้ต้องห้ามของซิมพฤกษาคุณภาพปกติหากทานผลของมันจะกลายสภาพเป็นซิมพฤกษาปลูกมันสิปล่อยให้เติบโตเป็นต้นไม้ที่มอบผลไม้ต้องห้ามมันเป็นอะไรมากกว่าที่มองเห็นแบบว่า unbelievable จริงเลยอะมันคงกินไม่ได้อะเอาเป็นว่าเฮ้ย เอาอยู่ๆมึงมาขู่อะไรกูเนี่ยเฮ้ย ทำไมมึงเขียนชื่อติดตู้เย็นไว้ไงโอ้โหพิซซ่าชิ้นอาหารหรูมือแรกของฉัน ว่าไงเอ้ยอะไรเฮ้ย มึงเป็นอะไร เอา มาสิคิดว่าเก่งนักเหรอวะ มึงโดนศอกเข่าตีเข่าซ้ายทีขวาทีเอาเชี่ยเอ้ยชนะแล้วไงอะกูก็กินอยู่ดีอะผลประกอบการวันนี้อาหารเต็มกระเป๋าเลย และก็เพื่อให้เราสามารถเอาชนะในศึกครั้งนี้ได้นะครับผมต้องมีไม้ตายลับสุดยอดและก็นี่เลยโคตรเมล็ดที่เก็บได้จากถังขยะที่ซึ่งในคำอธิบายได้เขียนเอาไว้ว่า อะไรไม่รู้เยอะแยะแต่เอาเป็นว่าผมสะดุดตากับคำว่าเราควรปลูกมันอะไรที่มันเขียนล่อซื้อแบบนี้ใครมันจะไปเชื่อวะ โตไวๆนะลูกเอ้ยอะไร ไหนค้นหาซิว่าสมถุยลุยสร้างสมถุยลุยสวนสมถุยลุยบ้าลุยบออะไรกูดูให้หมดเลยกด Subscribe ไลค์แชร์กดแบบนี้กดแบบนี้กดเลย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  ทำไมพี่ลงคลิปช้าจังเลยครับอันนั้นน่ะช้าจริงครับผมยอมรับเลยทำไมถึงหายไปจริงครับอันนี้ก็จริงหายจริงครับ ไปที่ไหนครับพี่เฮ้ยใจเย็นใจเย็นอันนี้ยังอยู่พอดีช่วงนี้ต้องหาเงินทำโปรเจกต์ใหญ่จะเป็นอะไรก็ติดตามรับชมกันนะมากลับเข้าเรื่องดีกว่ามาดูจากสภาพผมตอนนี้ก็คงได้เวลาไปตะเวนหาน้ำอาบฟรีๆกันสักหน่อยอะครับและโชคก็เข้าข้างผมเพราะแถวนี้ไม่มีใครรู้จักผมเลยสักคนแต่อยู่ดีๆจะไปขอเข้าบ้านคนอื่นแล้วใครเขาจะให้แล้วแบบนี้ก็ต้องหาเรื่องเข้าบ้านกันหน่อยแล้ว โอ้ขอแวะล้างตัวหน่อยนะตะกี้ถังขยะบ้านเธออยู่ๆก็ล้มใส่ฉันเนี่ยดูสิตัวเหม็นหมดเลย คุยอะไรกันฮะพวกแกอุ้ยดูหนังแอคชั่นฉันไม่ชอบหนังแอคชั่นฉันขอเปลี่ยนแล้วกันฉันจะดูช่องอื่นไหนอะมีช่อง Taekiddy หรือเปล่าเนี่ยอยากดูสมถุยลุยจิกเอ้ยบ้าเปล่ามานั่งดูกีฬาอะไรฉันอยากดูสมถุยลุยจิก เปลี่ยนช่องเลย อู้โอ้มีไฟลุกด้วยไม่รู้เทปไหน
Bye, have a great time.
เอามาเปิดช่องปุ๊บหนีเลยเอาหนีไปนอนหนีไปนอนแบบนี้ก็เสร็จกูครับ ฉันขอยืม
อุ้ยสกปรกจริงๆเหม็นเหม็น
อาหารบ้านเฮ้ยมันเหม็นแบบนี้ก็เพราะบ้านเธอน้ำไม่สะอาดฉันก็ต้องอาบน้ำอีกรอบแล้วกันไหนๆก็ละลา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 เอ้ยแล้วใครมันจะให้คนแปลกหน้าเข้ามาอาบน้ำในบ้านกันละจริงไหมสงสัยว่าเราจะต้องเล่าความเดิมให้ฟังเพื่อเป็นการทำความรู้จักกันหน่อย
อุ้ยตำรวจมาจับพี่ฉันแปลกจังเลยต้องหนีไปเนี่ยหัวซุกหัวซุนหาบ้านใหม่ไอ้บ้านที่มีอยู่ก็โดนตำรวจเข้าเนี่ยน่ากลัวจริงๆเลยฉันจะหนีรอดมาได้นะ
แค่นี้ก็เป็นเพื่อนกันแล้วขออาบต่อเลยละกัน อีนี่ ได้ข่าวมาว่าไอ้พวกต่างดาวกำลังสังสรรค์ที่บาร์คืนนี้สนใจมาดูของแปลกปะก็รออะไรอะครับก็จัดมาดิเฮ้ยคนนี้ในขับแล้วนี่ต้องทักทายอย่างเป็นมิตรสั่งให้อีเจนั่น1แก้วแล้วเก็บตังค์กับมันเลยสวัสดีทุกคนสวัสดีเฮ้ยตัวบ้าอะไรวะเนี่ยตัวบ้าตัวบออะไรอะเนี่ยของแปลกที่พามาดูอะแล้วเจ๊มานั่งอะไรด้วยเนี่ยเฮ้ยระดับ special เขาจะคุยกันออกไปมาอะไรล่ะไปเอาไปเอางี้ดีกว่าใครแพ้ต้องมาเข้าบำบัดด้วยกำปั้นนะเข้าใจปะถ้าเกิดว่าแกแพ้ งั้นกูไปแล้ว bye bye ไอ้เชี่ยเฮ้ยเล่นไม่จบเฮ้ยกูไม่ยอมถ้าเกิดมึงไม่เข้าแล้วกูจะไปต่อยังไงอะ อ้าวมี2ก็เก็บ2อ่ะ คนครบแบบนี้ก็ต้องจัด meeting ชิงความเป็นใหญ่กันหน่อยครับแต่ก่อนอื่นก่อนใดบ้านเราก็ต้องมีเฟอร์นิเจอร์เพื่อรับเขียดผู้มีแก่ผู้มีเกียรติโว้ยเฮ้ยเอ้ยเดี๋ยวมึงจะมาแย่งกูเหรอไหนดูซิได้อะไรเฮ้ยได้โซฟาหาอีกเร็วเร็วคุยเร็วคุยเร็วได้อะไรอีก นี่ฉันเนี่ยระดับประดับบ้าน interior อะไรกันแล้วจะลืมอันนี้ได้ไงของสำคัญเลยเนี่ยฮะอันเนี้ยเอามาเลยมาเลยท่านเขียดผู้มีแก่แขกผู้มีเกียรติเขานัดกันใส่ชุดสีแดงเดี๋ยวพวกคุณรู้ไหมเนี่ยสองตัวเนี่ยฮะ
ที่รักค่ะนายบอกชุดอะไรก็ได้
ชุดในมันก็เหมือนกันทั้งนั้นละโว้ย
เมื่อกี้มึงโวยกับใคร
มาวะวันนี้กูตบเมียโชว์เลยเฮ้ยผัวเมียตีกันและในขณะที่ศึกชิงเจ้ายุทธภพกำลังดำเนินกันอยู่ไอ้พวกขี้งกห้องน้ำจากวันที่2ก็เดินมาทำเป็นเยี่ยมเพื่อนบ้านใหม่จริงๆก็แค่อยากมาอาบน้ำอ่างรูบ้านผมชัวร์แต่แบบนี้มันเรียกบ้านได้เหรอวะโอ้ตีกันเพลินเลยโอ้ผมมันเลยมันเลยอ่ะฉันว่าพวกแกเนี่ยต้องซัดกับฉันแล้วล่ะเอามาเลยซัดเลย โดนกูโดน แต่ทำไมในเงานี่คือกูโดน ใครแพ้เป็นหมาใครแพ้เป็นหมาเอ้ยอุ้ยอุ้ยแถวนี้มีหมาหนึ่งตัวเอาหอนเร็วหอนเร็วโอ้ เอามาดิเดี๋ยวตบโชว์ทุกคนเลยมาใครแพ้เป็นหมาใครแพ้เป็นหมา บู
อะฮะฮะเก่งกับผู้หญิงนี่หว่ากับผู้ชายก็แพ้
อ้าวมึงท้าแบบมันก็จัดไปเด้ กูไม่ได้แค่เก่งกับผู้หญิงเว้ยกูเก่งกับเอเลี่ยนเหมือนกัน ถ้ามึงแพ้มึงก็หมาเอเลี่ยนอ่ะมาเลย บู เอาล่ะไหนดูซิมีอะไรกินเปิดตู้เย็นดูซิ อุ้ยผลไม้ต้องห้ามอีกแล้วผมนอนคิดมาทั้งคืนเลยได้ข้อสรุปว่าผมควรจะไปหาท่านเจ้าลัทธิเพื่อจะได้คำแนะนำอะไรที่มีประโยชน์ในการเอาชนะไอ้พวกเอเลี่ยนบ้างทำไมอ่ะดูร่างกายดูซูบผอมลงไปมากเลยไม่แข็งแรงเหมือนเมื่อก่อนแล้ว
อุ้ยมีเรื่องให้ฟังขอเสือกหน่อยขอเสือกหน่อยเอ้ยไปดีกว่าไม่รู้ไม่หนุกดีเรื่องพวกนี้
เป็นไงออกไปตั้งลัทธิของตัวเอง เป็นยังไงก็เป็นอย่างนี้ไง ผมไปแพ้เอเลี่ยนมาตืบผมเดี๋ยวเอารูปให้ดูเนี่ย
ไหนไหนซิงล้างจานอยู่ไหนเนี่ยเก็บจานแป๊บนึงเดี๋ยวมาคุยด้วย
มันบอกมันมียุทโธปกรณ์กระจอกอย่างพวกเราเอาชนะมันไม่ได้ผมไม่รู้จะทำยังไงแกจะต้องใช้พลังทั้งหมดที่มีพลังจากความสมดุลไงระเบิดมันออกมาเป็นพลังในการตืบมัน
มาแล้วอุ้ยคุยกันถึงไหนแล้วเนี่ย
แบบนี้เลย โอ้ใช่ใช่ใช่รวบรวมสมาธิรวบรวมสมาธิ
สุดยอดไปเลยสุดยอดไปเลยพวกเราได้มันอัจฉริยะอัจฉริยะจริงๆ
เยี่ยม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 เลยโอ้โอ้โอ้ พวกมึงมันบ้ากันทั้งหมดกูถึงได้ออกไปตั้งลัทธิเองไง ตัวผมที่ซึ่งอับจนหนทางคงทำได้แค่เศร้าเพราะสิ่งที่โคตรซะยิ่งกว่าโคตรเมล็ดคือแม่งโตโคตรช้าผมนั้นลองเปิดกระเป๋าดูเผื่อหาของที่สามารถต่อกรกับเหล่าเอเลี่ยนได้บ้างทันใดนั้นก็ได้พบกับมรดกตกทอดจากท่านเจ้าลัทธิที่น่าจะเผลอหยิบติดมือมาแถวบ้านเรียกขโมยเฮ้ยอุ้ยเผลอไม่ขโมยอุ้ยแบบนี้ก็มีกำลังใจขึ้นมาหน่อยแบบว่าไหนๆก็หยิบติดมือมาแล้วเอามาติดที่บ้านเลยแล้วกันถ้าสมถุยสุดเท่
ฉันเป็นกำลังใจให้นายนะ นายเองก็เป็นได้นะเจ้าลัทธิน่ะ เฮ้ยพวกเรากำลังจะจัดงานชุมนุมรีบมาให้ไวเลยบางทีอาจจะลองชวนพวกของเธอมาร่วมด้วยสิพวกเรากำลังไป ที่หันเหการเจรจาคุณได้รับเชิญไปด้วยในคืนนี้คุณจะมากับเราไหม
นี่ก็มันหมายถึงบ้านกูไม่ใช่เหรอวะเอางั้นมาไหนๆพวกมึงก็มาแล้วมาเลยมาอะไรอ่ะ
โอ้วัน
แถวนี้กลิ่นอะไรแรงจริงๆ
นี้คุณเอเรียน
เอ้ย
เหม็นเหม็นเหม็น
ทำไมอ่ะกูเหม็นแล้วมึงทำไมอ่ะ
เอาว่าไงที่รักแถวนี้มีกลิ่นเหม็นเนอะ
ใช่เลยเหม็นมากเลยเหม็นต้องโดนต่อยเลยแบบนี้ต้องโดน
ใช่แล้วกลิ่นเหมือนรองเท้าบูทเน่าๆเลยเหม็นจริงๆ
กูเหม็นมันก็เรื่องของกูเฮ้ยมึงเชี่ยแม่งเศร้าอ่ะมึงมาบ้านเขาแล้วมึงก็มาบอกเขาเหม็นนะเฮ้ย
ทำงานแย่ลงแล้วก็อย่ามาสายล่ะ
มึงใครเนี่ย คุณเพิ่งถูกแกล้งไปเล่นกันระบบแบบนี้ก็จัดไปดิได้ข่าวว่ามึงเจ๋งเหรอ
เดี๋ยวไว้โดนหลอกแกล้งได้ดีนี่ไอ้หนุ่ม
อ๋อเหรอแน่นอนอยู่แล้วอ่ะเอา Slurpee ไปกิน welcome drink อ่ะรู้จักอ่ะฮะมึงเก่งเหรอฮะมึงเก่งเหรอ
อะไรวะกูแค่โทรมาแกล้งมึงเองนี่มึงแค้นอะไรนักหนาแต่ถ้ามึงมีปัญหาจัดมาดิเอาแบบบ้มๆมาคือเรือมา
เอามา อ้าวท้ามาแบบนี้ก็ต้องมีกติกากันหน่อยถ้าใครแพ้ก็ต้องเข้าคลับนะครับหรือว่าจะเป็นหมาก็ได้นะ ได้ข่าวว่าแกเจ๋งอะมันอยู่สโมสรฉันดีกว่ามาเชื่อฉัน ส่วนนางนี่ไม่เจ๋งออกไปเลย
User in your channel was banned from the server.
เมื่อกี้มึงตืบกูแล้วกูก็ตืบมึงมึงบ้าหรือเปล่าเนี่ยมาชวนคนที่ตืบไปตืบกันมากูไม่เข้าโว้ย
เฮ้ย
กูไม่ซัดมึงอีกก็บุญแล้ว
ตั้งแต่ที่สู้เดิมพันแพ้เป็นหมาเนี่ยเราได้แพ้ยับหมาจนเราได้อยู่ในสถานะของหมายกกำลังสามไปแล้วไหนๆก็แพ้ยับหมาขนาดนี้แหละเพื่อลบล้างความเป็นหมาเนี่ยมันก็คงจะถึงเวลาที่ผมจะต้องกินโคตรเมล็ดที่สำรองเอาไว้อีกอันในกระเป๋านี่สินะพลังของผลปีศาจไม่เห็นจะมีอะไรเลยอ่ะเฮ้ยแปลกๆเฮ้ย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  เธอกูก็เขียวมึงก็เขียวเดี๋ยวมึงเจอไอเอเลี่ยนเฮ้ยดูดซับพลังงานแบบนี้ก็แปลว่าเพราะซึมซับได้ทุกอย่างฉันก็เลยมีพลังแบบเหลือเฟือเฮ้ยข้ากำลังมีพลังเฮ้ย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 วิดพื้นวิดพื้นเฮ้ยฉันคิดว่าฉันอยากเป็นศัตรูกับไอ้นั่นที่โทรหาแกล้งแกน้ำหน้าอย่างมันต้องโดนซักตั้งก็แจ่มเลยอดิแบบนี้คนหล่อมีแนวร่วมแล้วเว้ยเฮ้ยพลังของข้าเต็มเปี่ยมนี่เจอพลังใหม่กูหน่อยเป็นไงนะมามีพลังพืชเอาดิ ใครแพ้เป็นหมาถ้ากูแพ้กูก็เป็นหมาต้นไม้ อ้าวเชี่ยเอ้ยโอเคหมา plant-based ตามคำบอกบรู เฮ้ยแค้นเหลือเกินแบบนี้ต้องป่วนบ้านมันใครโทรมา เฮ้ยสมถุยเจ้าของเขาบำบัดด้วยกับปั้นด้วยเดมไปอ่ะมึงบ้าหรือเปล่าอ่ะแล้วถ้าถึงคลิปมึงแล้วกูจะเอาอะไรลงเล่าตัดสลับกลับมาที่ไอ้กลวกเนื่องจากมันไม่ยอมเข้าสักทีผมก็เลยต้องใช้มาตรการรุนแรงในการบังคับมันเข้านี่ใช้วิธีรุนแรงมาตรการรุนแรงอยู่ดีๆก็เสกให้แกเข้าได้ไม่รู้ทำไม เพื่อเป็นการต้อนรับเด็กใหม่เพราะฉะนั้น welcome drink เลยน้อง <laughs> เอ้าไอ้เชี่ยดิคนโดนฝนอัดเป็นหวัดแต่คนโดนซัดน่าจะเป็นมึงนี่แหละ
ไอ้ม่วงมึงมาช่วยกูดิ <laughs> ไม่เชยอัพพลังมาเต็มที่แต่ยังแพ้แบบที่ต้องหาที่ระบายอารมณ์ว่ะไม่ไหวแล้วเฮ้ย
สวัสดีครับมาไงล่ะคะตกลงมาหาใคร
ไอเอเลี่ยน เฮ้ยแกใช่ไหมปากดีไว้อ่ะ
ไม่น่าใช่นะคะ
ทำเป็นเก่ง
ฉันไม่เคยคุยกับคุณไม่
จำได้ตัวสีฟ้าเฮ้ยอย่ามาไขสือฉันจำแกได้ดีไออวตารนี่แน่
คุณจำผิดคนหรือเปล่าคะเนี่ยเอ้ยมึงหยุดฟังกูบ้างดิวะเอาไอ้เชี่ย กูว่ามึงอยากโดนนะ
มาดิมึงมาดิกูต่อยมึง
กูว่ามึงจำผิดคนแล้วมึงดูก่อนว่าใคร
กูยอมดูได้วะเอ๊ะ
วายวายแค่นี้ก็ดูไม่ออก
และในที่สุดเวลาที่รอคอยก็ได้มาถึงวันนี้แหละศึกตัดสินระหว่างมึงกับกูไอ เอ๊ะทำไมมันเป็นชุดดำ
อ่ะฮะกูนึกว่ามึงจะไม่สังเกตแล้วซะอีกนี่และระดับวิทยาการมันต่างกัน
เฮ้ยมาแล้ว ตัวเขียวตัวฟ้าเหมือนกันแล้วครั้งนี้ฉันไม่แพ้แน่นอน
เอาดิเอาเลยเอ้ยโอ้ไอเชี่ยแม่งก็อ้อยอ้อยเอ้ยเอ้ยหมัดซ้ายตรงหมัดขวา
มาเลยงานนี้อยากเห็นหมาเอเลี่ยนเว้ยล็อกคอแล้ว เอ้ยเอาเชี่ยเอ้ยกูแพ้
กูบอกแล้ววิทยาการมันต่างกันมึงสู้กูไม่ได้หรอกเดี๋ยวกูโทรบอกพ่อบอกแม่กูแบบว่ากูเจอหมามนุษย์โลก
ใช่แล้วฉันยังกระจอกอยู่ฉันเลยต้องการพลังจากพวกแกพวกแกต้องเป็นกำลังให้กับฉันในศึกตัดสินการเป็นเจ้าลัทธิฉันยอมรับเลยว่าแกแข็งแกร่งจริงๆแกจะต้องมาเป็นสปอนเซอร์ให้ฉันอยู่ในศึกตัดสินการเป็นเจ้าลัทธิและแกต้องตอบตกลงแน่เพราะว่ามีคนหน้าตาแบบฉันให้แกตื้บเพียบเลยอ่ะ งั้นมึงกรอกชื่อกูกับเอเลี่ยนลงได้เลยและพอผมเป็นพวกคัดคนจากคุณภาพลูกข่ายของบำบัดด้วยกำปั้นที่ผมยอมรับนั้นก็มีได้แก่ไอ้กลวกเอเลี่ยนผู้ครอบครองวิทยาการเปลี่ยนคนเป็นหมาและชายชราผู้หน้าตาคล้ายอาจารย์สอนกีตาร์ธรรมะท่านหนึ่งและด้วยผลงานอันเป็นที่ประจักษ์ในการเป็นตัวเปิดจึงทำให้ผมได้คิดว่ามีเพียงแค่3คนนี้ก็เพียงพอแล้วกับการขึ้นเป็นใหญ่ในฐานะของเจ้าลัทธิ